เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย ไหน พาพี่ตั๊กแตนไปปล่อยจากธรรมชาติเร็วไปเอาไปปล่อยบนต้นไม้จับเอาเร็ว มาเดี๋ยวพี่จับให้อึ๊บ สวัสดีค่ะวันนี้น้องเจ้าซันก็จะมาพาดูตั๊กแตนดูสิครับเห็นไหมอ่ะ ดูดิอยู่ไหนอ่ะ วินั่นไงนั่นไง อึ๊บอึ๊บอึ๊บ วิพี่ตั๊กแตนไม่บินหนีด้วยเฮ้ย เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยพี่ตั๊กแตนบินไปแล้ว ไปดิ ระวังนะเดี๋ยวพี่เขาบินหนีอ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ อ้าว หายไปไหนแล้ว ไหนไปตามหา อยู่ไหนอ่ะ อ๋ออยู่ข้างในอยู่ข้างในตรงนู้นค่ะ ดูนั่น ใจเย็นๆนะเจ้าซันออกมาออกมา ดูดิด้วยความพยายามมุดเข้าไปข้างในแล้ว ออกมาเร็วออกมา ออกมาเดี๋ยวพี่จับให้มา เดี๋ยวหัวชนนะหัวชน ออกมาออกมา เดี๋ยวพี่จับให้นี่นะคะ นี่ เฮ้ย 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 ดู นี่ เอามือมา นี่อุ้ย จับ จับเอาเร็วจับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย ไหน พาพี่ตั๊กแตนไปปล่อยจากธรรมชาติเร็วไปเอาไปปล่อยบนต้นไม้จับเอาเร็ว มาเดี๋ยวพี่จับให้อึ๊บ เอามือมาเลย เฮ้ยนี่ไงป่าพาพี่ตั๊กแตนไปปล่อย นี่นะคะ นี่ปล่อยตรงนี้ปล่อยตรงนี้ หล่นเลยอ้าวไปแล้ว เฮ้ย หายไปไหนแล้วอะ อ้าว อ้าวไปแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาพาน้องเจ้าซันไปปล่อยตั๊กแตนก่อนนะคะ
Okay.
ไหน นี่พี่ตั๊กแตนอยู่ไหนไปตามหากันป่ะเดี๋ยวนกจะจับไปกิน